หมีภู
เอาเลยเหรอคะ
ค่ะ
เล็งเอว สักสามเหรียญเพื่อลุ้น
ประมาณเนี้ยเดี๋ยวมันโดนปล่อง
เหรียญที่สามไปแล้วค่อยว่ากัน อ่า ลากออกมา โอ้โห
ก็
ค่อนข้างจะเสี่ยงนะคะ
อาคิดว่าไง
น่าจะต้องมีขาหนึ่งเข้าป่อง ยกเว้นว่าจะคีบคอแขนเผื่อมันม้วนหน้ามาให้
ต้องคอแขนดูไหมต้องหมุนนิดหนึ่งอะ
เออ
อะไรนะคะ
ไม่หมุนนี่เสียบพุงนะ
ไม่หมุน
ไม่หมุนนะคะ แต่ลงขา ถ้าอย่างนี้คีบขาได้ไหม
น่าจะได้อยู่
คีบขาแล้วก็แบบเผื่อลากลากมาอะไรอย่างนี้
ประมาณนี้
เออ ซ้ายนิดนะ แตะ ลากมา
นี่
อ้าว ลากมาอย่างนี้เลย <laughs> เย่ ตัดสินใจถูกต้องเลยนะคะสุดยอดเลย
ค่ะ สุดยอดก็อีกตู้หนึ่งแล้วผมไม่รู้ชื่ออะไร
เป็นเด็กผู้หญิงเนาะ อะไรก็ไม่รู้ คุณนายรู้ไหมอันนี้เรื่องอะไร
แม่ไม่รู้หรอกมั้งคะแบบนี้
เอาเผื่อแม่รู้อะไรอย่างงี้ เอาอะไรคะ เอาเหลี่ยมไหนคะ
นี่แหละ
น้องไม่ใส่กางเกงในนะป๊า
เข้าหัว
อ้าว
อ่ะ ล่วงดีไหมคะ ถือว่าล่วงใกล้อยู่นะ เอาเหลี่ยมแบบเดิมเมื่อกี้เผื่อล่วงลงไปเลย เสี่ยงติดตัวล่างเล็กน้อย
ประมาณเนี้ย
เอาแบบเมื่อกี้เลยนะคะ
ค่ะ
มันเดินทางได้ไกลดี ลอยบนอากาศได้นานดี
เอา
อ่า อันนี้จะคีบตัวหรือคีบหัว
หนูว่าคีบตัว
คีบตัว
ใกล้คอ
ไม่ไม่คีบหัวให้ม้วนใช่ไหม
ใกล้คอหนูว่าใกล้คอดีกว่า
เอาใกล้คอ
ประมาณเนี้ย
อ่ะ ลองดูค่ะ ขอให้เข้าเหลี่ยมอย่างที่คิดนะคะ ติดหัวค่ะ ติดหัว โอ้โห เหมือนเจ็บเล็กน้อยนะคะ
อีกสักเหรียญ
ไม่มีกางเกงในจริงๆด้วย
อ่าฮะ
แกร็บ เอ้ย เอ้ย โอ้ย ลุ้นสุดๆ ได้แล้ว
ได้แล้วเพราะว่าแม่ไม่ได้แซวลูก
เย
โอ้ย้ โอ้ชักโครกใช่ไหมคะ
โอชักโครกนะคะ ได้ไหมคะ
ไม่อยากแซวเลย ถ้าแซวแล้วเสียสมาธิลูก
งั้นนะ
ประมาณนี้แต่แต่มันต้องลงให้ได้กว่านี้
หมายถึงยังไงเอ่ย
แบบมันมันลงสุดไป
ขาต้องหมุนนิดนึงนะเนี่ยถ้าดูจากเหลี่ยมเข้าหัวนะคะ
โอ้
เอ้าไอ้ถ้ามาแบบเดิมเมื่อกี้นี่น่าจะม้วนลงมาเลยนะคะ
ต้องใช้สมาธิท่านประมาณนี้
ลงหน่อยไหมแกรกอือหือที่เดิมนะคะ
อีกรอบค่ะสุดแล้วลงสุดแล้ว
ให้ประคองบรรยากาศได้นานๆหน่อย
โอ้ไม่นะ
ติดหัวนะคะติดหัว
เฮ้ย
ที่เดิม
เหลืออีกหนึ่งเหรียญ
อันนี้เหรียญสุดท้ายเหรอคะ
อ่าอีกเนี่ยเหรียญสุดท้ายอยู่ที่ค่ะ
เหรียญนี้และอีกเหรียญหนึ่งอยู่บนอากาศนานๆหน่อยนะไม่ได้นะคะ
โอ้ยมันไปแค่นี้เองอ่ะ
อยู่บนอากาศไม่นานพอเพราะว่าขาหลังมันติดเท้า
ยังได้อยู่มันหมดแล้ว
มาว่าอยู่ที่เดิมแน่เลย
เหรอ
เลยจะลุ้นเอาเพราะมันชิดขอบมาก
ลอง เสี่ยงดูแล้วกัน
ลงสุดเลย
สุดแล้วเนี่ย
สุดแล้วนะแม่นี่ถ้าได้เหรียญเมื่อกี้นี่สองสามเหรียญแรกได้น่าจะได้ลุ้นนะ
ใช่
ยังไงดียังไงดี
อืมหนูออกเองแล้วกัน
ต่อไหมต่อไหม
ระหว่างนี้น้องแอมเขาจะระดมทุนด้วยตัวเขาเองนะคะ
เรียกระดมทุนเลยล่ะคะ
ระดมทุนเพราะว่า
ควักค่าขนมตัวเองแค่นี้เนี่ยนะ
ก็ช่วยแม่ต้มน้ำค่ะ ทำน้ำกับคุณแม่ทั้งอาทิตย์เขาจะมีเงินเก็บนะคะป๊าป๊าและแต่ทุกคน แล้ววันนี้ได้มาแบบเหมือนมานิ่งๆนิ่งๆเนาะ
ร้อยบาทแรกได้สองตัวนี้
แต่ลูกบอกแต่ลูกบอกว่าวันนี้ตู้ดีนะ
คุ้มสุดๆไปเลยนะคะ อ๋อ
แล้วค่าอะไรเขาได้หมดเลย
อ๋อฟุกหรือเปล่า
แล้วก็บวกกับเขามีสมาธิ
อืม
ต้องบอกวันนี้สมาธิเขาดีนะคะ มาลุ้นกันว่าตัวที่สามจะมาหรือเปล่า
ไปเติมมากี่ร้อยคะ
ร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียวนะคะ
ใครจะเติมสามร้อย
ต้องต้องให้เปลี่ยนมุมยืนไหมเผื่อแบบน่าเป็นเคสเป็นเคสอ่ายืนด้านนี้แล้วเกี่ยวไปทางหัวไหมคะ
ไม่ดีกว่าหนูไม่กล้า
อ่ะได้อยู่นะคะระวังโดนป่องนะไม่มาอ่าแต่พลาดแล้วพลาดแล้วไม่ไม่หมายถึงว่าพลาดป่องนะไม่ใช่ว่าหนูขี้พลาดนะ
อ๋อเอาแบบนั้นแล้วกัน
เอ่อลงหน่อยให้ขาเข้าไปในป่องไปเลย
โอเคกันอย่างนี้
สูงลงไปต่ำไปขึ้นหน่อยขึ้นขึ้นขึ้นอีกเออหนูกาเอาปรับเอาไม่มาแล้วล่ะเอ้ย สามตัวแล้วนะคะวันนี้วันนี้ฟอร์มดีนะฮะวันนี้ฟอร์มดี
สามตัวแล้วนะคะ สมาธิเขาดี
อืม
ตู้เขาก็ดีด้วย <laughs> จริงเปล่า
ทีหนูลองตู้นี้อีกรอบดู
เดี๋ยวมาตัวนี้นะคะ ตุ๊กตานอนด้านนี้ขาเข้าได้ไหมคะ
ได้อยู่มาก
ได้อยู่นะคะ
อ่ะ
เออโอ้โอ้อ่ะแต่พลิกมาให้อย่างนี้เหมือนจะดีนะ หรือเปล่า
มั้งค่ะ
พลิกมาให้ด้านนี้เหมือนจะดี เล็งคอแขนดีๆ
อือฮึดีสุดแล้ว
อย่าบิดอย่าบิดโอ้ย
อุ้ย
อุ้ยเอาอีกแล้ว
คุ้นคุ้น
พลาดป่องอีกแล้ว
เขาอยากกลับบ้านด้วยไง
ป้าป้าป้าหนูเอาตรงส่วนตัวได้ไหมอ่ะ
ก็ได้ก็คีบตัว อย่าให้ขึ้นมาหัว
ประมาณนี้
ขาหนึ่งลงป่องไม่เป็นไร
อ่ะพอละ
เอ้ย เอาแบบเมื่อกี้ก็ได้งัดหัวขึ้นมา
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ย
เหลือสุดท้ายนะ ได้สี่ตัวนี้ถือว่าผลงานวันนี้ยอดเยี่ยมเลยนะคะ
ประมาณนี้
ไม่มาแล้วนะอย่างนี้ดูทรงแล้ว ไม่มานะ
อ้าวติดของ
ติดป่องอ่ะติดป่องเรียกพี่ค่ะ
วันนี้เหมือนดูงงๆกับการคีบของตัวเองเนาะ
ได้
นั่นน่ะดิ
ว่าหนูไม่น่า
ตกลงวันนี้แลกไปเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อย
อ่ะ เราชมมีทั้งหมดกี่ตัวคะวันนี้
สี่
สี่
โอ้ผลงานดีนะคะ
ก็เดี๋ยวแม่ชงให้เนาะ หนึ่ง แล้วก็ สอง แล้วก็ สาม แล้วก็ สี่ค่ะ
เย่
มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าใครดูแล้วตาร้อนก็ตามมาคีบได้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่บอกพิกัดหรอกนะคะ
เขารู้อยู่แล้ว
เอาเหรอ รู้อยู่แล้วเหรอคะ วันนี้ก็ปิดคลิปสวยๆนะคะ
ค่ะก็สี่ตัวจบเรื่องเลยค่ะ
สี่ตัว จบเลยค่ะ วันนี้จบสวยๆเก๋ๆนะคะ วันนี้ก็
อ่าไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ